คนรวยถึงรวยขึ้นเรื่อยๆส่วนคนจนกลับจนลงทุกวันปรากฏการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลสะสมของระบบเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมความรู้โครงสร้างอำนาจ และโอกาสที่ไม่เท่าเทียมกันซึ่งสืบเนื่องต่อกันมายาวนาน ในประวัติศาสตร์ มนุษยชาติ ทั้งยังตอกลึกผ่านระบบที่ถูกออกแบบมาโดยคนที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่ ทำให้มีแนวโน้มสูงที่ความมั่งคั่งจะกระจุกตัวอยู่กับคนกลุ่มเดิม ในขณะที่คนอีกจำนวนมากยังติดอยู่ในวงจรความยากจนโดยแทบไม่มีทางหลุดพ้นอย่างแท้จริง คนรวยมักเกิดมาพร้อมต้นทุนที่คนจนไม่มีไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินทุนการศึกษาเครือข่ายทางสังคม หรือแม้แต่แนวคิดต่อชีวิตและการลงทุนพ่อแม่ที่มีฐานะดีมักสามารถส่งลูกเรียนโรงเรียนที่ดีที่สุดมีครูที่ดีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเติบโตของสติปัญญาในขณะที่เด็กจากครอบครัวยากจนต้องเผชิญกับปัญหาพื้นฐานเช่นอาหารไม่เพียงพอการไม่มีเวลาอ่านหนังสือเพราะต้องช่วยพ่อแม่ทำงาน หรือการเรียนในโรงเรียนที่ขาดแคลนทรัพยากรซึ่งสิ่งเหล่านี้แม้ดูเหมือนเล็กน้อย แต่ส่งผลต่อโอกาสในการใช้ชีวิตอย่างมหาศาลในระยะยาว การเข้าถึงแหล่งทุนและโอกาสทางธุรกิจก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญคนรวยมีเงินเก็บมีเครดิตดีมีอสังหาริมทรัพย์มีหลักทรัพย์ ให้ค้ำประกัน จึงสามารถเข้าถึงเงินกู้หรือการลงทุนได้ง่ายกว่าคนจนหลายเท่าลองนึกภาพคนสองคนที่มีไอเดียธุรกิจเหมือนกันแป๊ะๆคนหนึ่งมีเงินเก็บ1 ล้านอีกคนมีเงินติดลบ 5,000 คนแรกสามารถเปิดร้านลงทุนซื้อของจ้างคนทำการตลาด ในขณะที่คนที่สองอาจต้องรออีก10 ปีกว่าจะเก็บเงินได้หรือไม่สามารถทำได้เลย เพราะภาระทางครอบครัวก็ถ่วงไว้ตลอดเวลา ไม่เพียงแค่ทุนทางเศรษฐกิจคนรวยยังมีทุนทางสังคมซึ่งหมายถึงเครือข่ายที่ทรงพลังพวกเขารู้จักคนที่สามารถช่วยดึงโอกาสดีๆมาให้ทั้งเรื่องงานการลงทุนหรือคำแนะนำสำคัญที่จะต่อยอดได้อย่างรวดเร็วขณะที่คนจนจำนวนมากไม่มีใครให้ถามไม่มีใครให้พึ่งพิง และต้องเริ่มทุกอย่างด้วยตัวเองซึ่งในโลกความจริงมันเหนื่อยล้าและเสี่ยงมากกว่าการเดินตามทางที่มีคนชี้นำไว้ให้แล้ว คนรวยยังเข้าใจเรื่องการจัดการเงินการลงทุนและการวางแผนการเงินมากกว่าคนจนโดยเฉลี่ยเพราะพวกเขามีโอกาสได้รับความรู้จากครอบครัวหรือที่เรียนมาตั้งแต่เด็ก ในขณะที่คนจนจำนวนมากโตมา โดยไม่มีใครสอนเรื่องการเงินเลยบางคนไม่รู้ว่าการออมคืออะไรการลงทุนทำงานอย่างไร หรือแม้แต่การเปิดบัญชีธนาคารยังยาก เพราะไม่มีเอกสารที่รัฐต้องการหรือไม่มีเวลาหยุดงานไปทำเรื่องพวกนั้น พอไม่เข้าใจการเงินการตัดสินใจใช้เงินก็ผิดพลาดได้ง่าย เช่นการกู้เงินนอกระบบดอกเบี้ยแพงลิบหรือการซื้อของที่ไม่จำเป็นเพราะคิดว่าคือ รางวัลชีวิตจากการทำงานหนักซึ่งความไม่รู้พวกนี้กลายเป็นหลุมพรางทางการเงิน ที่ทำให้คนจนต้องติดอยู่กับหนี้สินต่อเนื่องไม่มีวันจบ นอกจากนี้ยังมีปรากฏการณ์ดอกเบี้ยทบต้นที่ทำงานเงียบๆอย่างทรงพลังกับคนรวย สมมติว่าคนรวยคนหนึ่งมีเงินลงทุน10 ล้านบาท แล้วเขาลงทุนได้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ 7% เขาจะได้เงินงอกออกมาอีกปีละ 700,000 บาท โดยไม่ต้องทำอะไรเลย และเมื่อเงินนั้นไม่ถูกใช้จ่ายก็จะถูกลงทุนต่อกลายเป็นเงินที่งอกเงยแบบทบต้นทุกปี นี่คือการใช้เงินทำงานแทนตัวเอง ซึ่งแตกต่างจากคนจนที่มีเงินเก็บน้อย หรือไม่มีเลย ต้องทำงานแลกเงินทุกบาททุกสตางค์ และเมื่อใดที่เจ็บป่วยตกงานหรือมีเหตุฉุกเฉินเงินก็หมดไปทันที โดยไม่มีอะไรเหลือให้ต่อยอด การที่ระบบเศรษฐกิจเอื้อประโยชน์กับกลุ่มทุนมากกว่าคนตัวเล็กก็เป็นอีกสาเหตุสำคัญ ที่ทำให้คนรวยรวยขึ้น ขณะที่คนจนยิ่งจนลง เราอยู่ในระบบที่บริษัทใหญ่ได้เปรียบทุกทางทั้งภาษีการเข้าถึงเทคโนโลยีการต่อรองราคาวัตถุดิบ หรือแม้แต่การโฆษณาที่ปั่นราคาได้อย่างไร้ขอบเขต ขณะที่คนตัวเล็กทำธุรกิจขายของก็ต้องสู้กับทั้งทุนใหญ่ และค่าครองชีพที่แพงขึ้นตลอดเวลา สุดท้ายหลายคนก็ถอยออกจากการเป็นเจ้าของกิจการหันกลับไปเป็นลูกจ้างในระบบที่แทบไม่เปิดทางให้ก้าวหน้าได้ง่ายนัก โครงสร้างภาษีก็มีส่วนอย่างมากคนรวย สามารถวางแผนภาษีจ้างนักบัญชี และนักกฎหมายเก่งๆ เพื่อให้เสียภาษีน้อยที่สุด พวกเขาใช้บริษัทโฮลดิ้ง บริษัทลูกการเลี่ยงภาษีอย่างถูกกฎหมายเพื่อเก็บทรัพย์สินไว้ ในรูปแบบที่รัฐเก็บภาษีได้น้อย หรือแทบไม่ได้เลยขณะที่คนทำงานประจำต้องถูกหักภาษีหน้าที่จ่าย ไม่มีสิทธิ์เลือกไม่มีช่องทางเลี่ยงใดๆนี่คือความเหลื่อมล้ำที่ไม่ต้องรอให้เห็นในระยะยาวแต่อยู่ต่อหน้าเราทุกวัน ความจนยังส่งผลต่อสภาพจิตใจ ด้วยคนที่โตมากับความลำบากมักมีภาวะความเครียดสะสม ความวิตกกังวลการขาดความมั่นใจหรือแม้แต่ภาวะซึมเศร้า ซึ่งกระทบต่อประสิทธิภาพในการทำงาน และความสามารถในการตัดสินใจพอสะสมมากเข้าบางคนก็ไม่เชื่อว่าชีวิตจะดีขึ้นได้ และไม่กล้าลองทำสิ่งใหม่ๆ ทั้งที่อาจเป็นโอกาสสำคัญในชีวิต ตรงกันข้ามกับคนรวยที่เติบโตมากับคำสอนว่า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ล้มแล้วลุกใหม่ได้ เพราะพวกเขามีบ่อรองรับอยู่แล้วทำให้กล้าลงมือมากกว่า แม้บางคนจะพยายามอย่างมากอดทนขยันและเก่งกาจแต่ระบบโดยรวมก็ยังบีบให้พวกเขาต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อแลกกับผลตอบแทนที่น้อยกว่าคนที่มีต้นทุน การทำงานหนักไม่ใช่สิ่งที่ทำให้รวยเสมอไปเพราะโลกวันนี้ตอบแทนคนที่มีทุน มากกว่าคนที่มีแรง คนขับรถ10 ชั่วโมงต่อวันอาจได้ค่าจ้างวันละ500 บาท แต่คนที่ถือหุ้นบริษัทใหญ่กลับได้นั่งเก็บเงินหลักแสนต่อวัน โดยไม่ต้องแตะพวงมาลัยแม้แต่นาทีเดียว ยังมีอีกมิติหนึ่งคือการควบคุมข้อมูลและการรับรู้ของสังคมคนรวยมักมีสื่อในมือหรือเข้าถึงสื่อได้ดีกว่าพวกเขาสามารถกำหนดสิ่งที่คนส่วนใหญ่ควรเชื่อ หรือควรซื้อได้ง่ายการโฆษณาชักจูงให้คนจนใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นกลายเป็นวงจรที่ใช้เงินแบบไม่มีวันพอ ในขณะเดียวกันก็สร้างภาพว่าความร่ำรวยเป็นเรื่องของ ความพยายามส่วนตัว ทั้งที่จริงแล้วเบื้องหลังมีโครงสร้างที่เอื้อต่อพวกเขาอยู่แทบทุกด้าน เมื่อความมั่งคั่งกระจุกตัวมากขึ้น คนรวยก็สามารถใช้เงินนั้นซื้ออำนาจไม่ว่าจะเป็นอำนาจทางการเมืองอำนาจทางสื่อหรืออำนาจทางกฎหมาย สิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเขาควบคุมกฎเกณฑ์ ที่มีผลต่อเศรษฐกิจทั้งระบบได้ไม่ว่าจะเป็นการผลักดันนโยบายภาษีที่เอื้อต่อทุนการป้องกันกฎหมายควบคุมการผูกขาด หรือแม้แต่การสร้างระบบการศึกษาที่ไม่ทำให้คนจนเข้าถึงโอกาสเท่าเทียมกันจริงๆ ความรวยจึงไม่ใช่แค่เรื่องของเงินอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของอำนาจในการกำหนดอนาคตของประเทศ กระบวนการทั้งหมดนี้เกิดขึ้นพร้อมกันและต่อเนื่องเป็นกลไกที่เราคิดว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่แท้จริงแล้วเป็นผลของการออกแบบที่ไม่เท่าเทียม ความเหลื่อมล้ำจึงกลายเป็นสภาพที่ถูกผลิตซ้ำในทุกยุคทุกสมัย โดยเฉพาะในโลกยุคใหม่ที่ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนห่างขึ้นเรื่อยๆอย่างน่ากลัว แต่ไม่ได้หมายความว่าคนจนจะไม่มีทางหลุดพ้นเพียงแต่ว่าต้องใช้แรงและความสามารถ มากกว่าหลายเท่าเพื่อจะบรรลุสิ่งเดียวกันที่คนรวยได้มาง่าย ฮ่าฮ่า การหลุดจากความจนจึงเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยโชค โอกาสความรู้ความอุตสาหะและเครือข่ายช่วยเหลือจำนวนมาก ซึ่งสำหรับคนจนหลายคนนั่นคือสิ่งที่แทบไม่มีอยู่ในชีวิต สุดท้ายความจนหรือความรวยไม่ใช่เรื่องของบุญกรรมส่วนตัวเพียงอย่างเดียว และไม่ใช่เพียงเรื่องของความขยันแต่เป็นผลสะสมของทั้งระบบที่เราทุกคนมีส่วนสร้างและอยู่ในนั้น ดังนั้นหากจะหวังให้คนจนไม่จนลงทุกวัน อาจต้องเริ่มตั้งคำถามกับระบบเศรษฐกิจที่มีอยู่ไม่ใช่แค่บอกให้คนจนขยันขึ้น แต่ต้องถามด้วยว่าโลกใบนี้เปิดโอกาสที่เท่าเทียมให้กับทุกคนหรือไม่ และเราจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างแบบไหนเพื่อไม่ให้คนรวยรวยขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่คนจนจนลงทุกวันอย่างที่เห็นในวันนี้